ครับ
ราศีที่4คือ ดวงเดือนพฤษภาคม 2563 สำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะครับ ราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่าง 22 มิถุนายน จนกระทั่งถึง 22 กรกฎาคมของทุกปีครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับมันก็จะบอกว่ามันได้เป็นไพ่แปดไม้เท้านะครับก็บอกว่าช่วงนี้ชาวราศีกรกฎจะรู้สึกว่าทำอะไรมันราบรื่น แต่มันก็จะบอกว่าชีวิตในช่วงนี้มันหมุนจีอย่างรวดเร็วไปหมดนะครับต้องทำนู่นต้องทำนี่ต้องจับนั้นจับนี้โครงการต่างๆเกิดขึ้น 1,800 โครงการวุ่นวายไปหมดนะครับอาจจะต้องเดินทางไปนู่นไปนี่เต็มไปหมดนะครับชีวิต
ครับ
ยุ่งวุ่นวายนะครับ แต่ก็น่าจะส่งผลดีนะครับ ถ้าเป็นเรื่องงานนะครับในช่วงนี้ก็เรียกว่าได้ไพ่2ถ้วยนะครับงานมันราบรื่นมันเข้ากันได้ดีนะครับยิ่งคนที่ทำงานในเชิงของการที่ต้องไปพึ่งพาอาศัยขอความช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยยิ่งไปได้ดีเลยนะครับเป็นจังหวะของการที่จะได้หุ้นส่วนได้เพื่อนร่วมงานดีๆมาช่วยนะครับเป็นจังหวะที่การพึ่งพาอาศัยจับมือกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้หน้าที่การงานประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เป็นมีหุ้นส่วนมีธุรกิจอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามาใหม่หรือมีโอกาสได้เปลี่ยนงานย้ายงานจากการถูกชักชวนนะครับส่งผลดีมากๆครับ ส่วนเรื่องการเงินนะครับการเงินขึ้นมาเป็นไพ่เดทนะครับไพ่เดทนี้แปลได้หลายอย่างอย่างเช่น ช่วงเดือนพฤษภาอาจจะรู้สึกว่ามีรายจ่ายเยอะนะครับเป็นช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองจนนะครับอึดอัดแล้วก็เป็นช่วงที่ได้เงินมาจากของเก่านะครับ ได้เงินมาจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวก อดีตประวัติศาสตร์อย่างเช่นขายพระขายของที่ตัวเองมีอยู่ออกไปนะครับได้เงินได้ทองนะครับ ได้หมดรวมถึงมีโอกาสที่จะได้เงินจากการ โยกย้ายการลาออกการเปลี่ยนงานนะครับเป็นเดทหมดเลยนะครับแล้วแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือเดทเนี่ยนะครับมันจะเป็นช่วงที่ข้าวของมันจะหมดอายุข้าวของจะเสียค่อนข้างมากอย่างเช่นซื้อโทรศัพท์ใหม่ต่อใบประกัน อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะมีนะครับ คราวนี้ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะครับ ความรักในช่วงนี้นะครับเป็นพฤษภาเป็นช่วงการทุ่มเทให้กับความรักมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ใส่ใจเรื่องครอบครัวใครที่ยังไม่แต่งงานก็จะไปเจอเนื้อคู่ก็ช่วงนี้แหละนะครับส่วนคนที่แต่งงานแต่งการแล้วก็อาจจะมีลูกหรืออาจจะมีกิจกรรมในชีวิตครอบครัวนะครับอย่างเช่นดูแลลูกดูแลสามีดูแลภรรยานะครับอยู่กันพร้อมหน้านะครับมีความสุขมากๆครับผม
ครับ
ส่วนสุขภาพ นะครับ ก็อาจจะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆเพราะเป็นเรื่องการเสียเงินนะครับ6เหรียญนะครับหรือ สุขภาพของเราไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่ามีปัญหาสุขภาพของคนที่อยู่ใกล้ใกล้ตัวเรานะครับที่เราต้องไปดูแลเขานะครับ คำแนะนำนะครับในช่วงนี้นะครับมันก็มี2เหรียญมันบอกว่าก็ดูแลเรื่องการเงินดูแลเรื่องรายจ่ายให้มันดีก็แล้วกันนะครับอย่าใช้จ่ายเงินมากเกินไปนะครับมันจะกลายเป็นปัญหา ของเรื่องของความรักเรื่องของ การงานต่างๆวิ่งเข้ามาเพราะฉะนั้นก็จัดการมาให้ดีนะครับพอคุมเรื่องเงินได้เรื่องอื่นก็จะดีเองนะครับแล้วก็อย่าเอาใจใส่ในเรื่องของการทำมาหาเงินมากจนลืมครอบครัวนะครับมันจะเสียหาย
ครับ ครับผม มี นี่จบสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะครับที่เมื่อกี้ที่ผ่านไปนะครับราศีกรกฎนะครับตอนนี้มีคุณอมรนาถถามว่า ราศีนับตามวันที่เกิดลัคนาครับ ตามวันเกิดครับตามที่ขึ้นในจอนี่แหละครับ
ครับ
ราศีกรกฎก็คือคนที่เกิด22มิถุนายนถึง22กรกฎาคมนะครับของทุกปี
ครับ
ครับ
ไม่เอาลัคนาครับลัคนาคำนวณยาก นะครับ
ครับ อันนี้เราตั้งใจดูให้สำหรับคนทั่วไปเลยคนที่ไม่ได้รู้เรื่องการคำนวณโหราศาสตร์ลัคนาอะไรนะครับก็ดูเรื่องวันเกิดไปเลยนะครับ
อธิบายยาก ครับ
ครับต่อไป